แล้วคอยแล้วมันจิ้มยากจ้ะพี่น้อง คอยก็เลยอาศัยแบบนี้เอานะจ๊ะเนาะที่นี่อ่านเครื่องคอยได้จ้าคอยผสมไว้เรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะคือคอยใส่กับกบเด้อจ้าซุบหน่อไม้คอย คอยใส่กบเด้อจ้ะพี่น้อง มึงแน่แจวกบคอยคอยเอามาใส่ คอยคนปรุงเรียบร้อยแล้วได้อพี่น้องมันแซ่บบ่จ้ะวะบัดที่นี่ จะว่าแซ่บบ่ อันง่าคอยคอยขัวแล้วคอยบ่ตำเด้อจ้ะคนอื่นเพิ่นสิตำกะย่างแต่คอยบ่ตำคอยเอาเป็นเม็ดเลยจ้ะ อันนี้คือสูตรของไผของมันเด้อจ้าอย่าว่ากันเด้ เพราะว่าอันอย่ามาตีกันนะเพราะว่าเฮ็ดของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ คัสั่นกะคนเฮาบ่มีผู้เดียวในโลกแม่นบ่คะก็ต้องมีหลายๆคนเนาะจ้ะเนาะคือข่อยมักใส่เป็นเม็ดแบบนี้ข่อยบ่ตำเนาะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ก็ให้มันเป็นเม็ดกากซากแล้วนี่แหละแล้วมันก็แซ่บเด้เวลาเฮากินน่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อคันตำแล้วมันมุนมันละเอียดเข้าไปโพด แต่ว่าที่แน่ๆเด้อพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้เด้อจ้า นี่ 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 นี่เห็นบ่นี่ หืมขาดอันนี้เลยซักแงกๆเขาโลดสิบอกให้ ไผเคยเป็นบ่มันบ่แซ่บมันก็ต้องซักแงกๆแหละพี่น้อง อันนี้คือสูตรของ เจฟ้า สูตรของฟ้าสีสวย อืม คือมาแสบคักแท้ เอาลงอีกแล้วนะปลาแดกเนี่ย มันคือคักแท้เนาะ โอ้ย กินบ้านนี่ฮอดฮอดบ้านพุ่น บ้านใต้ข่อยอยู่บ้านเหนือเพิ่นอยู่บ้านใต้เพิ่นก็ได้ยินเสียงข่อยกิน คักบ่บาดที่นี่เอาหยังลงเจ้าว่านี่ พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องใส่ข่าพร้อมได้ข่อย คันว่าอยากมีอัดรสเปรี้ยวด้วยนึงเอาหมักนาวใส่ในนึงเด้อเด้อสูตรไผสูตรมันเด้อ สูตรบ่คือกันเด้อจ้าเด้อสิบอกให้เด้อ เฮ้ยบอกมาเลยอยากนำบ่ อยากนำบ่อยากนำน้องบ่ อยากบ่นี่หอมทุย หลายคนกลืนน้ำลายอะตอนนี้กลืนน้ำลายมันข่อยบ่กล่องข่อยก็หมุนไปหมุนมาเป็นตะตีกล่องซะได้หนึ่งห่วยโย เนี่ยติความแสบความนัว โอ้ยซิมอีกคนเด้อซิมอีกก่อน ซิมอีกก่อน อืม จังสิแล้วพี่น้องแซ่บอืม มาเด้อมาเด้อไผสิกินนะฝาสีสวยกินอีกก็ซิมอีกก่อน อืม แซ่บเนาะ